สวัสดีค่ะ ดิฉันสิริพรคำวานินค่ะ นักวิชาการสุขาภิบาลชำนาญการนะคะ ในนามของกองช่างสุขาภิบาลเทศบาลนครแม่สอดในวันนี้นะคะ เราได้มาจัดกิจกรรมนะคะ โครงการอบรมพัฒนาศักยภาพการจัดการขยะมูลฝอยของภาคีเครือข่าย ซึ่งในวันเดียวกันนะคะ เราก็มีกิจกรรมขยะแลกไข่ด้วยนะคะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนนะคะ จากภาคเอกชนหลากหลายแห่งมากมายเลยนะคะ ที่สนับสนุนในเรื่องของการคัดแยกขยะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์นะคะในการจัดโครงการนะคะ ก็เพื่อที่จะร่วมกันรณรงค์สร้างการมีส่วนร่วมทุกภาคนะคะ ได้แก่ภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ภาคประชาชนนะคะ ในการคัดแยกขยะที่ต้นทางนำไปสู่ชุมชนปลอดขยะ รวมทั้งนะคะสร้างการมีส่วนร่วมนะคะ สร้างความตระหนักในการคัดแยกขยะนะคะ เพื่อลดปัญหามลพิษในอากาศ รวมถึงการลดภาวะโลกร้อนในอนาคตต่อไป ในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ท่านนายกเทศมนตรีนครแม่สอดท่านนายกกุลเครือวีระนะคะ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดรวมถึงได้มอบไข่ให้กับพี่ๆอสมทั้ง 20 ชุมชนในวันนี้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ
โครงการพัฒนาการกำจัดขยะรีไซเคิลนะครับซึ่งเป็นโครงการที่เป็นนโยบายของทีมผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดนะครับซึ่งเราจะมีการคัดแยกเรื่องขยะนะครับในเขตเทศบาลนครแม่สอดนะครับซึ่งผมเนี่ยเวลาไปในชุมชนลงพื้นที่นะครับเราจะมีการประชาสัมพันธ์ช่วยกันกำจัดขยะโดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมนะครับเราจะทำได้โดยการคัดแยกตั้งแต่ระดับบุคคลครอบครัวและเข้าไปสู่สังคมตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้บ้านเมืองของเราสะอาดน่าอยู่แขกไปใครมานะครับก็ได้ชื่นชมถ้าสิ่งแวดล้อมอะไรดีๆนะครับก็มีอะไรดีๆที่ตามมาครับไม่ว่าจะด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองอะไรต่างๆนะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลนครแม่สอดนะครับนโยบายของผมเนี่ยชุมชนไหนได้ถังขยะน้อยที่สุดคือชุมชนที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับก็จะประชาสัมพันธ์ไปตลอดนะครับในทุกชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดยกตัวอย่างชุมชนย่านเศรษฐกิจย่านการค้าการขายนะครับเป็นธรรมดานะครับการค้าการขายต้องมีพวกขยะเนี่ยเยอะนะครับพ่อค้าแม่ขายเราต้องเข้าใจนะครับโดยเฉพาะต่างชาติเนี่ยบางทีเราประชาสัมพันธ์เราติดป้ายประกาศบอกให้ทิ้งเป็นที่เขาก็ไม่ปฏิบัติตามตรงนั้นนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์โดยฐานะท่านเป็นผู้นำในท้องที่ท้องถิ่นในเขตเทศบาลนครแม่สอดของเรานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเทศบาลของเราเนี่ยก็ได้ติดป้ายบอกประชาสัมพันธ์มีกฎมีการปรับการทิ้งไม่ถูกที่ถูกทางนะครับก็ขอฝากนะครับทุกชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดวันนี้กองช่างสุขาภิบาลของเรามีสิ่งที่ดีๆนะครับเรานะครับในแต่ละครอบครัวเรือนนะครับได้แยกขยะก่อนที่จะมาให้กับเทศบาลไปกำจัดอีกทีหนึ่งนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทางกองช่างสุขาภิบาลนะครับที่มีสิ่งดีๆมาให้กับชุมชนโดยเฉพาะขยะที่เรากลับมาใช้ใหม่หรือว่ารีไซเคิลนะครับซึ่งมีบริษัทพินแพนนิ่งนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ใจดีนะครับได้ มอบไข่อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ขอเสียงปรบมือให้บริษัทกินไฟนิ่งนะครับที่มอบไข่นะครับแลกขยะว่ารีไซเคิลกลับมาเอาไข่ไปบริโภคนะครับเพื่อเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงต่อไปนะครับในนามของเทศบาลนครแม่สอดนะครับต้องขอขอบคุณนะครับชุมชนมณีไพศาลชุมชนจ้องจอ และทั้ง 20 ชุมชนในวันนี้ที่มาร่วมโครงการอบรมการจัดขยะรีไซเคิลของเทศบาลนครแม่สอดในวันนี้ต้องขอขอบคุณครับสวัสดีครับ